ขึ้นเวทีทุกครั้งนะคะนักร้องสาวเสียงเท่ซาร่า ซาโรลาค่ะจะขอความร่วมมือกับแฟนๆทุกครั้งเลยว่างดสูบบุหรี่และขอความร่วมมือกับผู้จ้างงานหากไม่ใช้เอฟเฟกต์ควันบนเวทีด้วยก็จะดีมากค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่งานเข้ามารัวๆเธอมีอาการภูมิแพ้ควันและฝุ่นหนักขึ้นเรื่อยๆนะคะกระทบถึงเส้นเสียงร้องเพลงที่เคยร้องได้เนี่ยไม่เหมือนเดิมค่ะ ซาร่าบอกว่ากังวลนะคะว่าหลายคนจะไม่เข้าใจหรือเปล่าเพราะว่าสถานบันเทิงเองก็เลี่ยงได้ยากแต่หากไม่ขอความร่วมมือด้วยตัวเองก็อาจจะป่วยหนักจนไม่สามารถรับงานร้องเพลงได้อีกพอวางเงื่อนไขไว้แบบนี้ซาร่าดีใจค่ะหลายฝ่ายเข้าใจคนที่เป็นภูมิแพ้นะคะแฟนๆให้ความร่วมมือส่วนผู้จ้างงานเองก็เห็นใจทำให้เธอสามารถรับงานร้องเพลงที่รักในขณะที่ภูมิแพ้ที่เป็นอยู่ค่อยๆดีขึ้นค่ะ
ก็แสดงจุดยืนไปว่า ขอความร่วมมือให้ทุกคนน่ะช่วยเห็นใจซาร่าหน่อยว่าเวลาที่ซาร่าไปเล่นตามร้านต่างๆอะไรเงี้ยมันจะดีมากๆเลยถ้าทุกคนแบบควบคุมมันได้อะไรเงี้ยเพราะว่ามันส่งผลกับเราเนาะ เราอะเข้าใจเขาบางครั้งมันสนุกมันแบบมันอยากอะไรหลายๆอย่างอะมันไม่ผิดเลยแต่ว่าขอความร่วมมือแล้วกันนะคะแบบว่าถ้าเห็นแก่ซาร่าเห็นแก่เสียงก็ น้อยลงมานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะมันหนักยังไงคะซาร่าตอนนั้นอะ
คือมันหนักยังไง
ร้องไม่ได้นะขนาดนั้นเลยไหม
คือล่าเป็นคนไวต่อกลิ่นอะค่ะพอมันได้กลิ่นปุ๊บหรือผัดข้าวอะไรเงี้ยมันก็ พอโอเคเพราะมันก็แบบตามลมมาบ้างแต่ว่าพอเป็นควันบุหรี่มันแพ้หนักมากได้กลิ่นปุ๊บก็จะแบบฟึดฟัดแล้วก็เสียงแหบไปเลยกลางโชว์อะไรอย่างเงี้ยต้องหมั่นกินน้ำเยอะๆกลางโชว์อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ทำให้ เส้นเสียงมันอักเสบมันบวมเราเป็นภูมิแพ้โดยกำเนิดอยู่แล้วใช่ไหมคะพอไปเจอภูมิแพ้เจอควันเข้าไปอีกมันเหมือน1ปัก2ปักปุ๊บพอไปรักษาแล้วหมอบอกว่าโอ้โหหนักเลย คือถ้าว่าเป็นภูมิแพ้อย่างเดียวพักรักษาแป๊บเดียวก็หายแต่ว่าพอเป็นภูมิแพ้ฉันต้องออกไปทำงานด้วยฉะนั้น เรื่องควันก็ควบคุมไม่ได้อีกก็เลยแบบ เป็นหนักเลยช่วงก่อนก็คือเป็นเกือบเป็นหนองเลยอะค่ะ
เป็นหนองใน
เป็นหนองในคอใช่
คือซาร่าเองเนี่ยเขาก็ไม่ได้อยากให้เรื่องภูมิแพ้เป็นอุปสรรคในการรับงานนะคะเพราะว่าการเป็นนักร้องก็อยากจะมีงานต่อเนื่องแต่นอกจากต้องสู้กับควันต่างๆแล้วซาร่ายังต้องสู้กับกระแสค่ะที่มามาหายหายอย่างเมื่อเดือนก่อนเธอเล่าว่ามีงานแค่4งานนะคะจึงพยายามสร้างผลงานใหม่ๆให้แฟนๆได้ติดตามช่วงงานน้อยลงก็ใจหายเพราะว่าช่วงที่มีกระแสเนี่ยตอนนั้นแทบไม่มีวันหยุดเลยค่ะ
ก็จริงๆจริงๆอย่างตัวซาร่าแล้วก็ค่ายทำได้แค่ตั้งใจทำผลงานออกไปเนาะแล้วก็ขึ้นอยู่กับคนดูแล้วก็ผู้ว่าจ้างงานมากกว่าว่าแบบ เห็นศักยภาพของเราไหมเห็นคุณภาพของเราไหมอยากเอาเราไปทำโชว์ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผลงานใหม่ๆค่ะที่ซาร่าพยายามทำออกมานั้น ไม่ทำให้แฟนๆเบื่อหน้าแน่นอนเขาว่าอย่างนั้นนะคะ นอกจากนี้เนี่ยเธอกำลังจะมีซีรีส์ยูริด้วย หรือว่าแนวความรักระหว่างผู้หญิงค่ะ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนพูดคุย แต่ว่าจะถือเป็นงานแสดงเรื่องแรกนะคะ ที่รับหน้าที่เป็นตัวละครหลักในเรื่องเลย เป็นอีกบทบาทที่น่าจะส่งเสริมกับงานร้องเพลงได้ดีค่ะ